สวัสดีครับ
ค่ะ
คือ ผมชื่อ สัมภาษณ์ ไม่ใช่ผมสัมภเวสี
ค่อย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 พูดค่ะใจเย็นๆนะคะ
ครับคือ <coughs> วันนี้ผมมาสัมภาษณ์งานครับสัมภาษณ์งาน <laughs> ครับ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆหายใจเข้าหายใจออกนะ
ครับ เฮ้ยต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษครับครับ
ค่ะเดี๋ยว
ครับ
ลองแนะนำตัวกันนะ
ครับ
คุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ ผมชื่อแป๊บนึงนะครับผมชื่อ ผมชื่อแป๊บนึงนะครับ ผมชื่อ <laughs> เบนครับผมชื่อเบนครับ
ค่ะงั้นเชิญนั่งก่อนนะคะ
ครับ
อืม เออ
แม่ ผมอยู่นี่ครับ
ฉันหมายถึงให้คุณนั่งเก้าอี้อะค่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อครับ ผมไม่บอกให้ละเอียด แต่ผมว่านั่งแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับว่าแต่เอกสารนี้ต้องวางที่ไหนครับเนี่ย
วางบนหัวฉันมั้ง
อ๋อวางบนหัวเหรอครับนี่โอ้แต่มันยากหน่อยนะไม่ใช่คนอินเดียเนี่ยก็ได้นะเนี่ย
โอ้ยเอกสารก็ต้องมองบนโต๊ะสิวะเราลงมานั่งดีๆแบบคนปกติทั่วไปด้วย
อ๋อก็ คุณเป็นคนบอกให้ผมวางบนหัวเอง โอ้พูดให้ละเอียดหน่อยครับต่อไปอ่ะผมจะได้เข้าใจไง
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณช่วยแนะนำตัวแบบสั้นๆให้หน่อยนะคะ
เบน จบแล้วครับ เบนไง
จบแล้วงั้นเหรอคะ
เอาก็คุณบอกผมเองว่าให้แนะนำตัวแบบสั้นๆนี่ยังสั้นไม่พอเหรอครับเนี่ยอยากให้สั้นกว่านี้เหรอ อย่างนี้เหรอ เบนอย่างนี้ถ้ายาวก็เบนอย่างนี้ไง
โอเคค่ะแล้วเป้าหมายในชีวิตคุณคืออะไรคะ
ไม่มีครับไม่มี ผมชอบอยู่กับปัจจุบันครับผมไม่ไปยึดติดอยู่กับเป้าหมายหรือว่าอนาคตหรืออดีตอะไรต่างๆมันไร้สาระครับ มนุษย์เราควรอยู่กับปัจจุบันณขณะ ครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนชัดเจน
สำหรับตัวคุณแล้วคุณคิดว่าในชีวิตคนเราอะไรคือสิ่งที่มีความสุขมากที่สุดคะ
รวยมีกินมีใช้ครับ
ค่ะแล้วอยากจะสมัครตำแหน่งอะไรคะ
Seller ครับ เซลล์
เซลล์
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวคุณช่วยลองขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อย
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
สดชื่น ตัวนี้นะครับเป็นยาดมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นครับนี่ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันนะครับนี่สามารถดมก็ได้ทาก็ดีนะครับโอ้โหตอบโจทย์ในกระปุกเดียวกันเลยนะครับสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับผม
เฮ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อมันอยู่แล้วครับผมเป็นนักเซลล์อยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าการเป็นเซลล์อ่ะจะต้องมีความรับผิดชอบนะ
โอ้ยเรื่องความรับผิดชอบนี่นะผมเนี่ยนะถนัดเลยครับนี่บริษัทเก่าผมที่ผมเคยทำงานแต่ก่อนนะผมนี่รับผิดชอบชั้น90เลยนะครับ อะไร ผมมีความรับผิดชอบไงก็รับผิดชอบชั้น90 อะไรครับนี่เมื่อกี้คืออะไรอย่างนี้
อืม แต่แวว แล้วคุณมีเป้าหมายระยะสั้นยังไงอะไรบ้างคะไหนอธิบายให้ฟังหน่อย
เป้าหมายระยะสั้น กินดีอยู่ดีมีเงินใช้ครับ
อ่าก็ตรงดีเนาะ
ครับตรงๆครับ
ค่ะแล้วเป้าหมายระยะยาวค่ะ
กินดีขึ้นอยู่ดีขึ้นมีเงินใช้เยอะขึ้นครับ ง่ายๆเดี๋ยวได้ใจความเลยผมเป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจน ครับ
ค่ะ โอเคค่ะคุณถูกรับเข้าทำงานแล้วค่ะ
จริงนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้ผมดีใจมากเลยครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปคุณก็สามารถเริ่มงานที่ออฟฟิศตรงข้ามได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ ฮะ ออฟฟิศตรงข้าม
ใช่ค่ะ
ออฟฟิศตรงข้ามเขาก็เพิ่งไล่ผมมาสมัครออฟฟิศนี้แหละครับเขาบอกว่าออฟฟิศนี้มีตำแหน่งว่างนะครับ
ตอนนี้เต็มละ
มีตำแหน่งอื่นไหมครับ
ไม่มีเว้ยออกไปได้แล้ว โอ้ย
ก่อนไปขอยาดมหนึ่งกระปุกนะครับโอ้นี่ดีมากเลย